คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีพฤติกรรมที่แย่และคำหยาบคายมาก ผู้ที่อายุมากกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากเด็กและเยาวชน ส่วนผู้ที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรนำลาบและส้มตำมารับประทานระหว่างรับชม เพื่อเพิ่มอรรถรสครับผม ขอบคุณครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม I am Part Time Worker นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นพนักงานกะดึกนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราเป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะครับผมนะที่ต้องทำงานในช่วงเวลาดึกๆนั่นเองนะครับผมนะ แต่ไม่รู้จะเช้าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ไป begin เลยนะครับผม โอ้ยง่วงอยู่เว้ยเว้ย ลูกค้าก็ไม่เข้าสักทีนึง โอเค โอ้ย ออกไปสูดบรรยากาศตอนเช้า เฮ้ยไม่ใช่เช้าอันนี้ดึก โอ้โห อันนี้ร้านของเราเนี่ย เอกทเวล เอกทเวลได้ต้นแบบมาจากเซเว่นเอเลเว่นโอเคนะครับผมนะ อันนี้เป็นร้านของเรานะครับผมนะ ร้านเลขแปดนะครับผมนะ อุ้ยมีคนเข้าร้านมาแล้วเดี๋ยว ไปไปไปรับลูกค้าก่อนไปรับลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ผมปรับภาพแบบต่ำเลยอะต่ำสุดเลยฮะ ต่ำทุกอันเลย เพราะว่าเกมนี้มันต้องใช้สเปคที่สูงมากๆนะ ถึงแม้จะไม่ใช่เกมแนว อาร์ พี จี หรือ เอฟ พี เอส ก็ตามนะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้นะผมดูขั้นต่ำแล้วมันต้องใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับผมนะ แต่ว่าผมใช้ สองศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ผมโกงมา กินแล้วครับพี่โอ้โหทรงผมโคตรเท่เลยนะครับ มีคุกกี้ อันนี้อะไรทอดไม่รู้ อันนี้บะหมี่นะครับผมนะ โอเค อันนี้เป็นน้ำ โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม อ่าคุณพี่กันแล้วพี่ เสื้อชมพูเสื้อหวานมากเลย โอ้โห อันนี้เป็นขนม อันนี้ทิชชู่ อันนี้กล่องอะไรไม่รู้ครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ โอเคฝากครับพี่ขอบคุณมากครับ โอ้โหพี่เสื้อลายพรางโอ้โหเสื้อ โอ้โหผม สีผมพี่โคตรจ้าบเลยว่ะ โอ้โหอยากได้อะอยากย้อมบ้างอะ พี่วิน พี่วินดีเซลนะผมมากินแล้วครับ พี่วินดีเซลฮะ โอ้ทำไมตา ตาเหมือนง่วงๆครับ พี่ไปนอนก่อนก็ได้ครับพี่ มี โอ้ขอบคุณมากครับผมยกนิ้วโป้งให้ โอ้โหขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณที่ใช้บริการครับผม อันนี้อันนี้น้ำอะไรวะ ออนเซ็นเหรอ เอาไว้ล้างมือเหรอแต่จะล้างมือเหรอ พี่ พี่ลายสก๊อตกินอะไรครับพี่ พี่เสื้อลายสก๊อตครับ พี่กินอะไรครับ น่าจะซื้อพวกผงชาพวกอะไรงี้นะฮะ อ่าโอเค ขอบคุณที่ใช้บริการครับ โอ้พี่โซโลกินอะไรครับพี่ โอ้โหโซเดี๋ยวนะโซ โซโลหน้าตาแปลกๆ เรียกว่าพี่เขียวแล้วกัน อ่าโอเค ขอบคุณมากครับพี่เขียวครับ ขอบคุณมากครับ เวลาจะแบบ เดี๋ยวห้องนี้คือห้องอะไร ห้องผู้จัดการเหรอ โอ้อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์นะฮะสำหรับพนักงาน อันนี้ใครวะเนี่ย พนักงานคนเก่าหรือเปล่า น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะคนนั้น โอ้โอ้ยเดี๋ยว ทำไมคนที่นี่มันแต่งตัวแปลกๆวะ คนนึง อันนี้ใส่ใส่กลวย พี่ อันนี้พี่คอสเพลย์หรือว่าตาบอดครับ เอ้ยตาบอดมันก็ต้องใส่แว่นไม่ใช่เหรอวะ พี่ขาวกินอะไรครับอืมขนมขนมร่วงครับพี่ขนมร่วงขนมร่วง คิดเงินก่อนพี่ พี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเหยียบพี่อย่าเหยียบอย่าโกงครับ อย่าโกง คิดข้างๆคิดข้างๆพี่เขาเลยแล้วกันโอเคว้าย เฮ้ย มึงมึงคนหรือผีเนี่ยมาซื้อของร้านกูเนี่ยเดินทะลุตัว เอ้ยหรือเอ้ยหรือกูตายแล้ววะ มึงมึงซื้อของกับผีหรือเปล่าเนี่ยเจ็บคอแล้วพี่ ขอพูดเบาๆแล้วกัน อ่า อันนี้เป็นมาม่าโอเค อ่าพี่วินดีเซลกลับมาแล้วพี่วินดีเซลฮะ เอ้ยหรือเดอะล็อกวะเนี่ย เออ เรียกไงดีวะ เออช่างแม่งแล้วกัน เรียกพี่ลงแล้วกลัวจะเสียมารยาท เรียกเดอะล็อกแล้วกัน โอเค เย้สหัวใจด้วย what the fuck อ่า อันนี้เป็นน้ำ อันนี้แชมพู อันนี้กล่องอะไรไม่รู้ อันนี้ที่หมักผม โอเค ขอบคุณครับ วางครับวางวางวางโอเค เดี๋ยวผมคิดให้ครับผม อันนี้เป็นน้ำน้ำชานะครับ อันนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้อาหารแช่แข็ง อันนี้ก็เป็นน้ำเย็นครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับพี่ กินอะไรดีครับ เฮ้ย ทำไมคนที่นี่มันแปลกๆ เมื่อกี้ก็ชูนิ้วโป้ง คนเมื่อกี้ก็ส่งหัวใจ อันนี้มาโชว์สองนิ้ว โอเค กูจะไปปกติด้วยเนี่ย ประสาทแดกก็เลยอยู่ที่นี่ อ๋อ อันนี้เป็นอาหารแช่แข็งนะ เป็นเกี๊ยวซ่า อันนี้เป็นไอติม อันนี้ เอ้ยเอ้ย อันเมื่อกี้ อันเมื่อกี้เป็น น่าจะเป็นผงย้อมผมนะ โอเค อันนี้เป็นแซนด์วิช อันนี้เป็นผลไม้ อันนี้น่าจะชา อันนี้อาหารแช่แข็ง นี่ก็อาหารแช่แข็ง โอเค ขอบคุณค่าครับ ขอบฮะ ขอบคุณค่าครับ อันนี้ซีเรียลนะ อันนี้ที่หมักผมนะ อันนี้เป็นแซนด์วิช อันนี้เป็น เอ่อ ชาเขียว โอเค เสร็จเลยครับ โอ้โหเฮียซูชูสองนิ้วอีกแล้ว คนที่นี่เป็นอะไรกันหมดวะ นี่ อ่า อ่า โอเค เว้ย พี่ พี่ม่วงมาอีกแล้ว พี่หัวม่วงมาอีกแล้ว โอ้โห เสื้อ โอ้โห ไม่ใช่เสื้อดิ สีผม สีผมอย่างจ้าบเลยว่ะ อันนี้เข้ามาเล่นคอมได้ไหมเนี่ย โอ้ทำไมเดินทะลุเก้าอี้ได้ด้วยวะ เฮ้ย ใครทำอะไรแถวนี้ แป๊บหนึ่งครับลูกค้า เดี๋ยวผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอ ขอคิดเงินให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวขอตรวจดูแป๊บ สแกน สแกน what the อืม รักโลก ไปรักที่อื่น
I am part-time worker.
รักโลกบ้านพ่อแดกดินเหรอ แล้วพี่เสื้อเหลือง ตกลงพี่อยู่ทีมอะไรเนี่ย ไม่ตอบ ไม่ตอบ ฟาด ฟาดนะ ฟาด ฟาด เสียง โอ้ย ไอ้นี่เหรอ ทำกระจกแตกทำไม
Part-time worker.
ฮ่านี่โว้ย อยู่ดีๆไม่ว่าดีหาเรื่องตายแล้วพวกมึงเนี่ยเอามึงมาทำกระจกกูแตกทำไม ซื้อมาต้องแพงฮะอันตั้งยี่สิบ เว้ย อันนี้มันผู้ใช้ปานฟารีปะเนี่ย คุณอ่าซาคอนจิใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเออซาคอนจิใช่ไหมไหนมันอยู่ไหนวะ เจอแล้วพี่นักบอลคนดีคนเดิมอือวันนี้เราทำข้าวผัดกัน ไปทำที่อื่น นี่คือร้านขายของไม่ใช่ไข่ป่วนนี่ละไหนใครทำ ใครใคร ใครใครทำอะไรอีกแล้วสแกนหาก่อนแป๊บนึงใครทำอะไรก็อือหือชัดเจน ชัดมากรอแป๊บนึงครับลูกค้าคนที่รอคิดเงินรอแป๊บนึงครับ โอ้โหทำแอปเปิลตกด้วยอร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม ไม่จ่ายตังค์ก่อนค่อยกินถ้ามีถ้ามีอย่างนี้ในชีวิตจริงคือโดนจับไปแล้วนะ ผมฟ้องได้เลยนะ เดี๋ยวมันฟื้นคืนชีพมันแดกน้ำปะเนี่ยอร่อยไปแดกที่อื่น จ่ายตังค์ด้วยที่หลังอ่ะ มึง มึงมึงจ่ายตังค์ด้วย ซ้ำสัตว์ไปก็ นี่ก็แดกอีกแล้วตามเพื่อนมันปะเนี่ยอันนี้เป็นสปองก็ว้าย สัตว์ไม่ใช่ผับนี่มันร้านขายของโอเคอันนี้เป็นซุปเปอร์สเปรย์นะอันนี้เป็นซองอะไรไม่รู้ <coughs> ว่าไงพี่กินอะไรดีครับอือหืออ่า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  อ่าซองนี้ซองนี้ อ่าฮ่า โอเค ตอนนี้เราได้ความดีความชอบของลูกค้ามาประมาณ สี่หมื่น คนแล้วนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ สี่หมื่น คนเนี่ย สี่หมื่น แต้มนะครับผมนะต่อคนไม่ใช่ต่อคนด้วย กูเลยของกูเลยเราทำงานได้ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมนะนี่ส่งคนจำว่า กูบอกว่าที่นี่ร้านขายของไม่ใช่ผับมันมันอยู่ไหนวะขอดูก่อนดิ มันอยู่ไหนวะ เชี่ยอะไรวะนะ โอ้มาสองคนละอันนี้อะไรเออโอ้โคตรหนักเลย นี่มันร้านขายของมันไม่ใช่ยิม ไหนอีกคนนึงอยู่ไหนในร้านจริงด้วย เออ โอ้ยคิดถึงบ้านมึงก็กลับบ้านซิ คิดถึงบ้านมึงไม่กลับบ้านแล้วโอเคอันนี้เป็นน้ำเลมอนอันนี้คุกกี้นะครับอันนี้สเปรย์อันนี้เป็นน้ำยาหมักผมอันนี้ อ่าโอเคหมดแล้วครับพี่พี่เสื้อเขียวครับกินอะไรดีครับผมอันนี้มีไอศครีมอันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่องไวว่องไวจัมโบ้รสหมูสับนะครับกินแล้วกุมขมับเจอหมูสับขึ้นลานะครับเดี๋ยวจะกล้าซื้อกินอีกพูดไปขนาดนี้โอเค โอเคสักครู่ครับสักครู่ครับรีบใช่ไหมครับรอสักครู่ครับอ่าผมไม่ท่องแล้วครับผมไม่ท่องแล้วโอเค อ่า เฮ้ย อ๋อ อ่าพี่เขียวไปแล้วพี่เขียวพี่เขียวกินอะไรครับโอ้โห มาซื้อบ่อยนะ <laughs> ทำไมไม่ซื้อทีเดียวเลยครับมาแวะทำไมบ่อยๆเฮ้ยมึงรีบมึงรีบมึงก็ใจเย็นๆสิวะ เออ ไปกลับไป กลับไปเลย เอ้ยนักบอล กูไม่นับถือมึงแล้วมึงมาย่างมึงมาทำข้าวผัดข้างร้านกูกูไม่นับถือแต่ตอนนั้นละ ใครทำอะไรอีกแล้ววะ อ๋อโอ้โหชัดเจนชัดเจน เออเอ้ย จะต้องมีหุ่นฟิตให้ได้ นี่มันร้านขายของ โว้ย มาเป็นฟิตเนสเลยมึง ใครครับเนี่ย ยินดีต้อนรับครับ มึงเป็นใคร มึงใคร มึงไม่ใช่พนักงาน มึงใคร มึงใคร ฮะ มาบอก welcome welcome คำพองคำแม่มึงบอก มันอยู่ไหน ไม่ไม่ไม่มันมันอยู่ไหน เจอแล้ว เออ โคตรหนักเลย ไปยกที่อื่น โอเค นี่ซื้อแมส ช็อกกี้ อันนี้น่าจะหมักฝรั่ง เอ้ย มาเล่นเบสบอลกันทุกคน มาเล่นเบสบอลกัน นี่มันร้านขายของไม่ใช่สนาม ร้านขายของไม่ใช่สนามกีฬา มีคนป่วนอีกหนึ่งคน ใครวะไอ้เหี้ย ใครวะ ไหน อืมควันขโมงเลย ควันขโมงเลย เอ้ย เอาสักม้วนไหมห้ามสูบบุหรี่ มึงอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ คนญี่ปุ่นเขาเป็นแบบนี้กันจริงๆเหรอวะ มือญี่ปุ่นมันจ้าบขนาดนี้เลยล่ะ พี่แก้มแดงไหมอ่ะ อ่า ชองกี้ แชมพู อ่า โอเค มา ครับพี่โอซื้ออะไร เยสส่งหัวใจด้วย พี่นักบอล แต่แต่กูยังเคืองกับที่มึงทำข้าวผัดข้างร้านกูอยู่เลยนะ นะใช่ใช่พระเอกเรื่องสควิดเกมไหมเนี่ย โอ้หน้าคุ้นๆโอ้เปิดไข่ปวดอีกแล้วไข่ปวดอีกแล้วแป๊บนึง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  ไหน มันอยู่ไหน ใคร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 ปวดรอบร้านกู ใครใครมันอยู่ไหนใคร ชัดเจน โอ้ยนอนสบายยังเลย ไปนอนในโรงเลยไป หาเขาจะขายมึงมานอน เฮ้ย ไม่ต้องขอโทษไอ้สัตว์ระเบิดไปเลยร้านโอ้โหระเบิดไอ้ห่าเอ้ยของพังหมดอะไรใครใครอีกแล้วเนี่ย ใคร ไม่ต้องอยู่แล้วพักอะมึงอยู่ถาวรไปเลย แล้วมึงค้นของจากตู้เพื่อมึงมาอยู่ในตู้เนี่ยนะอันนี้ ต้องคิดไปเนี่ยไม่ตกเว้ย อ๋อของมันพังเฉยๆ ขอบคุณครับ โอ้ยกูจะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึง มึงเข้าร้านจาก <laughs> มึงเข้าร้านจากทางนี้มึงมึงซื้ออะไรไปแล้ววะมึงต่อคิวแล้วมัน ประตูดีๆมีไม่เข้ามึงไปเดินทาง <laughs> มึงไปเดินทางที่มันมีรูอ้าว โอเค รอเขาต่อคิวกันอยู่ไง ยายกินอะไรดียาย เอ้ยขอบคุณที่ซื้อครับ โอเคร้านซ่อมเสร็จแล้วไขซ่อมให้กูวะแม่งไวยังวะ โอเค โอ้อย่าเพิ่งเกาหัวครับ งงว่าตัวเองซื้ออะไรหรือเปล่า โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการครับ โอ้ย ประตูเลื่อนๆมีมึงก็ไม่เข้ามึงไปเข้าทางนู้นหรือมันง่ายกว่าโอ้โหแล้วออก แล้วแม่งก็ออกทางนู้นด้วยนะโอเคอันนี้กินอะไรครับ เช็ดเฮ่วีแอคด้วย เฮ้อคนที่นี่เป็นอะไรคนที่นี่มันเป็นอะไรกันหมดวะ โอเคบอกว่าจะหมดสักทีนะ ใครใครเออสักครู่นะครับลูกค้าครับ สักครู่นะครับ ขอสแกนก่อน ใครมาทำอะไรนักใครมาทำอะไรนอกร้าน ไอ้นี่เหรอ ใช่นี่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ เอ้าแล้วแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยผี ผีหลอก ผีหลอก เออกูบอกมาแล้วใช่ไหมว่าแอฟริกาไม่มีผี คนของแดกเออไม่จ่ายตังค์ก่อนล่ะไหนใครทำอะไรอีกดูดิ ต้องตรวจเช็คให้ดีแล้ว โอ้ยหลับสบายจริงหลับไม่ตื่นนะมึงอะโอ้ยข่าวนี้แหละฉันจะต้องเป็นนักกล้ามไม่ได้ นี่มันร้านขายของไม่ใช่ยิมโอเค ไหนใครทำอะไรอีกไหนดูดิ เพิ่มใหม่แล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเป็นแพ็คทีทที่ดีทีทพ่องทีทแม่งนี่มันเสียงดังไหนใครเอกใครมาหนึ่งลูกค้ากูรอแล้วเดี๋ยว ลูกค้าเต็มร้านเลย โอ้ยในของนี่กูลืมของไว้ โอ้ยมึงค้นของอะไรในห้องผู้จัดการเนี่ยเออเออพ่อมึงดิมึงไม่กลับบ้านเล่า นี่เป็นคนหาอะไรแดกอร่อยมึงแดกยาสระผมเนี่ยนะ โอเคตอนนี้คนป่วนหมดแล้วมาคิดตังต่อ หาคนเหี้ยอะไรแดกยาสระผมวะ อ่ะพี่ถังกินอะไรดีพี่ถังโอ้อันนี้ผมมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้แชมพูอันนี้อ่าอ่าโอเคขอบคุณครับได้ขายดีๆสักทีนึง ไว้มาใหม่ครับผมอันนี้ใครครับเนี่ยอู้ เอาคลิกไม่โดนเอา มึงเดือปะเนี่ยเป็นพิมพ์เอ้ยไม่ใช่เป็นพิมพ์เมาส์อย่าแดกของฟรีอีกนะ คนที่นี่มันเป็นอะไรกันหมดวะ แล้วคนเฮี้ยอะไรแดกยาสระผมวะอ่าอันนี้คนป่วนอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเหรอ ใครใครมันอยู่ไหนคนที่นี่เป็นเฮี้ยอะไรกันหมดโอ้ยนอนสบายมึงไปนอนที่บ้านมึงสิมึงนอนอะไรหลังตู้โอ้ยเนี่ยขออะไรให้กูขายดีๆเถอะมาอีกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้อันนี้อันนี้ตายไปแล้วมันอยู่ไหนวะ แป๊บนึง เอาไม้ไปทำบ้าน มึงมาตัดไม้อะไรร้านกูวันนี้มันแต่งไว้ เฮ้ยควรฟ้องกันเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ทิ้งของลงพื้นอีกแล้ว อันนี้คือลูกค้าเอ้ยใช่ตัวเดียวกันปะเนี่ย เออใช่ ใช่ลูกอันนี้คือเจ้าของร้านเหรอ ลูกค้าประจำเราเหรอ เพนกวินมาซื้อของร้านเราด้วยโอ้โห นี่เลย แล้วคนที่นี่มันเป็นเหี้ยอะไรกันหมดวะเนี่ย โอเคขอบคุณครับเอ้ยหูครับของด้วยน่ารักใช่เดินเอากลับบ้านนะไม่ได้คิดตังค์ใช่ไหม อย่าบอกนะเอากลับบ้านอะ เดี๋ยวอย่าบอกนะเอากลับบ้านแป๊บนึงครับลูกค้าใครปวดเดี๋ยวแล้วเนี่ย ใครเดี๋ยวโอ้โหสัตว์กูนึกว่านอนในห้องน้ำตกใจหมด โอ้ย เมาอ่ะขยับไม่ได้เลยไปขยับชาติหน้าแล้วกัน โอเค ลุงกินอะไรดีลุงกินอะไรดีครับ อ๋อ โอเค อ่าอันนี้เป็นอ่าซีโร่อ่าอันนี้เป็นเอ่อแอมอนโอเค อ่าโอเค อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรเนี่ย อืมชุนุกลางเหรอกาชอบเล่นเครื่องเหรอใครปวดอย่างเงี้ยไหนมาอยู่ไหนโอ้โห ใครนั่งเล่นคอมในห้องผู้จัดการ โอ้ยศัตรูดังโป๊เหรอไอ้นี่ก็แดกยาสระผมอีกแล้ว มันเป็นอะไรกันหมดวะ ไม่เข้าใจ ใครคุยอะไรกันอีกแล้ว คนหนึ่งมีคนป่วนอีกแล้วมันอยู่ไหนวะ ใครใครใครถีบใครถีบกำแพงร้านกูเอ้ยหรือใครถีบประตู กำแพงเอ้ยมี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 ใครถีบตู้ มันเปิดไม่ได้บ้านพ่อสอนเปิดตู้อย่างนี้เหรอ อืมอันนี้ก็แดกของแล้วไม่จ่ายตังค์วะ ไหนใครทำอะไรอีก ไอ้แกมึงตัดไม้เหรอเดี๋ยวกูฟ้องกรมป่าไม้แม่ง ของหนึ่งของหนึ่งอย่างรอเป็นชั่วโมงเลย <coughs> ไอ้นี่รีบอีกแล้ว กูเครียด เครียดกับคนร้านนี้ชิบหายเลย โอ้ย ไป ส่งเงินมา ไปเอาเงินพระเจ้าไป เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายด้วยเออช่างแม่งเลยโอเคไหน โอเคยังไม่มีใครปวดใช่ไหม อ่าพี่ถังมาแล้วพี่ถังเออ โอเคเอาขนมตกครับพี่เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยพี่ขนมตกพี่ บอกว่าให้เก็บให้หน่อยเก็บเองก็ได้วะเออที่กูต้องคิดใช่ไหมเนี่ย มันเก็บขนมไว้ที่ไหนกันวะไม่ไม่มีถุงไม่มีเหี้ยอะไรเลยเก็บไว้ในกระเป๋าเหรอเก็บไว้ในกางเกงเหรออ่าอ่า มันปวดอีกแล้วใครมาปวดในทุกช่วงทุกเวลาเลยวะไหน เออเอ้ยเปิดไม่ได้บัดพ่องสอนเปิดตู้งี้เหรอเอาค้อนทุบโอ้โหเอาค้อนทุบตู้ กูจะบ้าขนมอะไรไม่รู้น่าจะเป็น น่าเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะลืม โอเคอันนี้เป็นแซนด์วิชอันนี้น้ำชาเขียว ใครทำอะไรอีกแล้ววะเฮ้ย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 เชียอะไรเนี่ยเชียอะไรเนี่ยว้าวว้าววิ่งไปไหนวิ่งไปไหนกลับมาก่อนอ่ะ ไอเชียนี่โอ้ย ใครก็สอนมึงเข้าอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย robot เฮียเฮียนี่วิ่งรอบร้านเลยอันนี้อะไรอีก เออส่องกระจกเออกูเท่มากไปส่องที่เออนี่มันกระจกร้าน มาอีกแล้ว ไข่มันปวดได้ทุกวี่ทุกวัน ไอเชี่ยนี่วิ่งอยู่ ฟาดก่อน ไอเชี่ยนี่พกเปียโนมาพกมาทำไม ออกไปเอาไอ้นี่มาไม่ได้มาร้ายเหรอเออช่างแม่งพกอันนี้อันนี้มาทำเพี้ยอะไรเนี่ย ออกไปเลย อันนี้แหละ stop party ทุบแม่งเลยมึงส่งหุ่นยนต์มาระเบิดร้านกูเหรอคนนึงมันอยู่ไหนวะ ไหน มันทำอะไร เข้าไปไหนอันนี้เลือกซื้อของ อันนี้มันทำอะไร มึงผัดข้าวผัดอีกแล้วเหรอมาทำข้าวผัดกันครับ ทำที่อื่น นี่ร้านขายของไม่ใช่ร้านอาหารไอ้นักบอลเมื่อกี้มันทำข้างร้านไอ้ข้างร้านยังพอไอ้นี่ทำหน้าร้านเลยโอ้โห จิตใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยฟึบไป <coughs> อียีฟันอีกแล้วอย่าบอกนะมันโยนของเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้วเชียว ลูกค้าที่นี่คนที่คนในเมืองนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะ ไม่เข้าใจ โอเคผมเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ผมสมควรเก็บเวลาแล้วทุกคนฮะ อย่าเร่งดิกูจะปิดคลิปแล้วไม่เล่นแล้วโอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครอยากให้เล่นอีกหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะก็สำหรับคนที่ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นั่นเองนะครับผมนะโอเคอย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บ